โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3นะครับนี่ผมก็มาลองอาชีพใหม่นะนี่ก็จะเป็นอาชีพเม้งก่านะครับเนาะน่าจะเป็นนินจานะครับนินจาไฟด้วยอันนี้ถือว่าเท่มากๆดีไซน์ตัวละครนะครับเอ้ยผมติดใจในทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมันผมชอบ assassin อยู่แล้วนะครับอ่ะ ก็อันนี้คือจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันนะครับของอาชีพใหม่แล้วกันที่จริงเนี่ยมันเข้ามาประมาณ2อาชีพนะครับ มันจะมีเม้งก่าแล้วก็ดาบราชันแต่ว่าผมตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นเป็นเม้งก่า นะครับเพราะว่า มันเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผมชอบธาตุไฟนี่ status ของมันนะครับก็ ตัวของเม้งก่าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของธาตุไฟเนาะ นะครับนี่ครับธาตุไฟนะครับก็จะแพ้น้ำแล้วก็ชนะทอง นะครับตอนนี้ผมก็เป็นแบบ เล่นแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เลเวลประมาณ41แล้วนะครับพลังต่อสู้ก็ประมาณ 40,000 นะครับก็ดันเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ก็อยากจะเร่งเวลไปสัก50เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า skill เป็นอย่างไรนะครับสำหรับเม้งก่านะครับ ผมจะฝึกฝนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลอง skill ดูก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ skill เม้งก่าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวพุ่งเข้า คือแน่นอนครับว่าเป็นสาย assassin นี่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมี CC แค่น่าจะ skill เดียวนะครับแล้วก็หลักๆจะเป็น critical เลย นะครับถ้าคือปวดแนวหลังแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ผมเอาไปลง เดี๋ยวรอลงซ่งจินดูนะว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าณตอนนี้พี่ๆหลายท่านก็ไปกันไกลแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักนี่ครับชุด skill ผมจะใช้ประมาณนี้เลยนะแต่ผมแอบชอบเป็น skill 3นะเพราะว่า skill 3นี่มันเท่เหลือเกินทุกคนเท่จัด นี่ครับผมชอบ skill 3เนี่ย skill โอ้โหเท่จัดเห็นไหมทุกคน นี่ครับเนี่ยส่วนมากส่วนใหญ่มันจะเป็น physical นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็จะตอนนี้ก็ยังเวลคนเดียวอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดู skill ไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมชอบมากเลยทุกคนเนี่ยฮะ คือกลับมาเล่นเพราะว่า เม้งก่าเลยนะครับโอ้ ยอดตึงๆทุกคนนะ นี่ครับดึง CC ก็มีครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่ พุ่งเข้าแล้วก็มีล่องหนด้วยนะครับนี่ skill 1เป็นพุ่งเข้าครับนะครับ skill 2ก็จะล่องหนนะครับ แล้วก็ทิ่ม นะครับมันก็จะเป็น skill แบบลอบเลน นะครับลอบเลนคือแบบตึงๆนะครับ เนาะทีนี้นะครับใครที่กลับมาเล่นใหม่เนี่ยที่แน่แหละนะครับก็จะมีทางด้านของตัว patch วันที่23นะครับซึ่งก็มา2อาชีพนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวการเติมตังครั้งแรกนะครับอันนี้ก็ใครที่อยากได้เป็นอาวุธยอดเยี่ยมเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะครับนี่ก็ราคาไม่แพง นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของระบบใหม่ด้วยนะครับใต้ล่านะครับนี่ก็เลเวล70ขึ้นไปถึงจะเข้าได้นะครับแล้วก็มีแพ็คพิเศษนะครับที่เนี่ยหมดวันที่5นะครับ แพ็คพิเศษที่ร่วมการเติมเนี่ยครับประมาณนี้ครับ มีส่วนของลดราคาต่างๆนะครับ เนาะแล้วก็ตลาดสี่ทิศครับถ้าเราเก็บเหรียญตรงนี้เราสามารถที่จะแลกได้เดี๋ยวผมจะแลกเป็นตัวสุ่มคู่หูแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะมี จำนวนครั้งบอกว่าเอ้ย เราจะเอาไปแลกตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็จำนวนกี่ครั้งแล้วกันนะครับส่วนเหรียญโบราณเนี่ยไม่ยากเลยครับเราก็แค่ไปลงทางด้านของตัว นี่ครับ เราไปลงตัวนี้ก็ได้นะถ้าเราแบบว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับเนี่ยลงไปเลยครับ มันมีสิทธิ์ที่จะได้เหรียญด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะก็ง่ายๆเลยครับทุกคนนี่สายฟรีนี่คือ เล่นได้นะ สายฟรีนี่คือแบบว่าผมรู้สึกว่ามัน เริ่มต้นง่ายกว่าแรกๆแล้วกันนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับลดราคานะ ลดราคาของตกแต่งต่างๆครับน้องแมวเห็นไหมฮะนี่ครับน้องแมวนะ ครับ อันนี้นะครับเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็ลดราคาครับนี่ครับ สินค้าใหม่ครับนี่ครับมีน้องคอกี้นะครับแล้วก็น้องแมวนะ นี่เป็นไงตึงๆทุกคนนะน่ารัก นะครับมีอะไรอีก มีพาหนะใหม่ก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้ครับ พาหนะใหม่นี่ครับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ อีสู้กูเตียวอีโซ่ อีโซ่กูเตียวประมาณนี้ครับ <laughs> สำเนียงอาจจะไม่ เนี้ยเท่าไหร่นะทุกคนนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่จะมาเล่นใหม่อันนี้ผมบอกเลยว่า คือถ้าจะมาเล่นใหม่อ่ะ มีของลดราคาเยอะแล้วก็มีอาชีพใหม่ด้วยนะโอ้นี่สนุกมากนะ ทุกคนนะอ่ะ มาครับทุกคน ก็ ไม่สู้หรอกแต่ว่าผมจะมาลอง skill ดูแล้วกันนะครับว่า skill มันจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนะครับอันนี้ก็ ของผมมันก็ ไม่โหดนะเลเวลทุกคนก็ประมาณ90กว่าแต่ผมเพิ่ง41นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู <laughs> เราจะไปกับเขานะครับไม่แน่ใจว่าเราก็ยึดฐานเนาะ ครับ มาทุกคนมา จะคิดถึงตัวเก่าเองเลย เดี๋ยวครับ ทำให้เต็มที่เล่นทุกคนนะครับ อ่ะไปครับ น่าจะฮิตเดียวตายนะเนี่ยผมว่า ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้โหหายเลย ครับ เราจะทำให้เต็มที่อย่าแจกก็พอแต่ก็แอบมีซีซีอยู่นะตายแล้ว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  เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เราต้องไปหาเพื่อนครับ เราเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าเราเวลน้อยอ่ะ โอ้ยแข็งจัดแข็งจัดแข็งจัด โอ้โห โอ้โห หายไปเลยทุกคน <laughs>
大杀特杀！
แต่ถือว่า skill นี่เท่จัดนะทุกคนนะ จะว่าจะสู้ได้ไหม อุ้ยหายตัว เราจะไหวไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครับ
万夫莫敌！
ใจมันมาทุกคน ใจมันมาว่ะ เออ
万夫莫敌！
โอ้โห ยืนละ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  เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวผมว่าเฮ้ยโอ้โห ทีมแบกของแท้ เฮ้ยเพื่อนโอ้ยตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหว ขอหน่อยได้ไหมโอ้โหแล้วผมเบ้ามาไปที่ไปกันเจอกัน เฮ้ยโอ้โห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  โอ้ my god ทีมแบกของจริงทุกคน นี่แหละ นี่แหละ แล้วผมตีไม่เข้าแล้วผมตีไม่เข้าโอ้โห
金刀问斩。
ในเมื่อว่าเรา สู้เขาไม่ได้งั้นเราก็ต้องยึดคืนเขา โอเคโอเค เราแอบไงเราแอบเราเนียนเราก็ไป assassin ไปครับ ไหวต่อสู้ชนะเป็นไงทุกคนทีมแบกนะครับ โอ้โหเฮ้ย ผมมันจะสามว่าทุกคนเฮ้ย คนมันมีผลงานไง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาชีพเม้งก่านะครับก็ถือว่าแบบเท่จัดเลยนะทุกคนนะครับก็เข้ามาวันที่23ตุลาคมนะครับมาพร้อมกับอาชีพดาบราชันนะครับนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมเลยนะครับสำหรับ ทางด้านของตัว อาชีพใหม่ นะครับยังไงฝากเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3ด้วยแล้วกันนะครับก็อยากให้ไปเล่นกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอาชีพใหม่2อาชีพ นะครับผมสำหรับนี้ผมกัปตันก็ขอตัวทุกท่านลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ